ครับกลับมาอยู่เกม Legends of Runeterra กันต่อนะครับ วันนี้เราว่าจะมาจัด deck deck กับดักครับ TEEMO กับ CAITLYN นะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสร้าง deck กับดักอะไรสนุกสนุกได้บ้าง Mushroom Cloud สามใบ สร้างการ์ดเสมือนให้ Poison Puffy Cap อ่ะสามใบเหมือนกัน มาดูดิ ว่องไวจู่โจมในซัดสร้างอันนี้ไม่ใช่อ่ะ อืม เมื่อการ์ดบริอัญเชิญสร้าง Mushroom Cloud หนึ่งใบ บนมือ สองตัวเอาตัวนี้ออกจากตัวนั้น หนึ่งใบ Entrapment เนี่ยเลือก unit หรือเวทหนึ่งใบจากสามใบ จาก deck ของศัตรูแล้วที่เพื่อให้ติด Poison Puffcap นะครับสามใบไว้บนการ์ดนั้นทุกใบบน deck Puffcap พับ Golden สามใบเลยอ่ะ Fat Bomb Trap ฮะสามใบเหมือนกัน อันนี้ก็ Mystic Shot เอาไว้ป่วนนะครับ มีอะไรพอได้ นี่ผู้เล่นทั้งฝ่ายจั่วการ์ดสองใบ Puffcap Paddle เมื่อไล่เวทนะฮะติด Poison Puffcap สามใบบนการ์ดแบบสุ่ม ใน deck ของศัตรูนะครับ คือ คือของ ของ deck ก่อนมันมีโครง deck อยู่ไงฮะแต่ทีนี้ไปเจอผู้เล่น เขาดัดแปลง deck ก็เลยลอกตามมาฮะมันมี มันมีการ์ดบางใบที่แบบเออใช้ได้ก็เลยลอกตามเขา อืม นี่ใบนี้ก็สำคัญเลยฮะ ใบนี้ด้วย โคลิน่าเนี่ยเมื่อเล่นมันก็จะให้เราเลือก ระหว่างติด Flash Bomb Trap ห้าใบแบบสุ่มหรือว่าบังคับใช้ห้าใบบนนะ ใช้กับดักใบ ส่วนเอวาเนี่ย ก็คือเหมือน เหมือนเล่นการ์ดใช่ไหมก็จะติดไอตัว Poison Puffcap มาเห็ดอะสามใบไว้บนการ์ดศัตรูแล้วพอจบตาก็ได้ได้อีกสามใบติดไว้ มันมี มันมีการ์ดที่มันบังคับจั่ว ค่าไล่ห้ามั้งเดี๋ยวผมหาก่อนนั้นผมเจอเขาใส่เข้าไป รู้สึกผมน่าจะยังไม่มีก็เลยไม่เจอมันนะ เดี๋ยวลอง ภูมิภาค ภูมิภาคชอนนะ Piltover and Shore ชอน ซอน อืม เดี๋ยวหาก่อน อ่าเนี่ย ตัวนี้ผมบอกฮะ โอ้โห เป็น Justice Rider เนี่ย เมื่อคู่ต่อสู้จั่วการ์ดติด Flash Bomb Trap หนึ่งใบแบบสุ่มไว้บนการ์ดสิบใบ เนี่ย อันนี้ก็ดีมากเลยฮะ แต่ว่าตังเราไม่พอ มันพันสองแล้วเป็นการ์ดระดับ Legend ด้วย ไม่ อืม งั้นเอาใหม่ ลองดัดแปลงเป็นเด็กของเราใหม่ เอาการ์ดที่มีเนี่ยมาใช้ อีกเจ็ดใบฮะ อีกเจ็ดใบ นี่ก็น่าใช้ฮะ ไว้สำหรับ Caitlyn เพื่อน่าจะเอาตัวรอดได้ สามใบ อีกสามใบครับ อีกใบเดียว อืม แต่ดูมีแต่ค่าไล่อ่อนๆนะ มอบสองสองแก่พันธมิตร เล่นทิ้งการ์ดในมือของคุณ อีกใบนี้เอาใบไหนดี เวทและ skill ทั้งหมดของคุณสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น หนึ่งหน่วย คงต้องเป็นใบนี้ละ โอเค อ้าว deck นั้นอยู่ไหนแล้ว deck ใหม่ ตั้งชื่อก่อนแล้ว ชื่อเป็น แท็บ แท็บกาบูนั่น แท็บกาบู โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองไปเล่นกับบอทดูก่อน ลองดูว่า ดัดแปลงเด็กเราจะโอเคขึ้นไหม เจอเชนและกาม่า โอเค จั่วเริ่มต้นค่อนข้างดี คาม่า เอา TEEMO ก่อนแล้วกัน
Another day in the field.
โอ้โห เขาเป็นว่องไวเหมือนกันฮะ เสี่ยง เสี่ยง TEEMO ตาย เสียดายฮะ
My friend and I are toll collectors.
โอเค สติงกี้ เอามาเดฟ
Stinky.
คงต้องกำจัดไอตัวว่องไวกัน นาวลี่
Come back soon.
นาวลี่ บอร์ดเขาเป็นอาร์เคนะสวย ลุยมันเลย น้องหมา
Armed and ready.
ว่าใช่น้องหมาโจมตีหน่อยแต่ ตัวนี้ อ่ะ นั่นไงว่าละ
Size doesn't mean everything.
ตอนนี้เราค่อนข้างจะเสียเปรียบอยู่นะฮะ
First step's the hardest.
โอ้โหโผล่มาจากไหน เพียบ ต้องหาตัวไปเดฟก่อนแล้ว
They wants to like a yodel in uniform.
And you yordles in uniform do like a wump.
โห
Uh, excuse you.
ตัวคินคูเนี่ย โอเค บล็อกไป เป็นชุด
Grow free!
โอเค TEEMO up level แล้วครับ จะได้เฮดคูณสองหรือเปล่า
Hot on the trail.
เพิ่มเลือดสามหน่วย
Go scout ahead!
ไป
Scoping the area.
ไป ลุย
My life for these lands!
ฝั่งนู้นโจมตีค่อนข้างน้อยกับเลือดค่อนข้างน้อยครับ เขาเล่นเวทเป็นหลักอะเรียกกลับ อะไรวะ คอมโบ โดนเห็ดไป
The Order rewards its faithful.
Have a mushroom.
เอาพับ
Have three.
เอาพับแคป
Heard about you!
เพดเดิลมาก่อนนะ เพื่อใช้เวท ยิงใครดี สองหน่วยเหรอ ตัวนี้ก่อนลัน เพราะว่ามันจะได้มากัน TEEMO เราไม่ได้ เพิ่มเลือดอีก โอเค
Shadow.
They grow up so fast.
อ่ะ
I, uh, Would a mushroom help?
โอเค ตาเรา เคทลีน
I aim to win, and my aim
เคท ลีนอัพเลเวล
is excellent.
You'll never know what hit 'em.
โต้กลับ โอเค
Stay back!
มีบาเล
Here's my calling card.
Yeah.
Growth.
He wants to do like a yodel in uniform.
And we yordles in uniform do like a walk.
โอเคเรา กลับมาได้เปรียบอีกรอบ ต่อไปเราจะปล่อยเห็ดแบบสุดๆไปเลย
Two worlds, one balance.
Rule one oh two. Practice makes perfect.
Oh, that's a harvest right there.
โอ้โหเห็ดเด้งดีมาก <laughs> โอ้โห
I must say, a satisfactory outcome.
โอเค deck ใหม่ก็ถือว่า โอเคอยู่ สำหรับ deck นี้เล่นกับบอทนะ ต่อไปเดี๋ยวลองเล่นกับคนดูบ้าง เอาละลองไปเล่นกับคนดู แท็บกระบู ก็ดัดแปลงมาจาก deck ข้างๆเมื่อกี้ deck กับดักเหมือนกัน แต่การ์ดบางใบมันยังได้ไม่ครบนะเพราะว่า เงินไม่พอ โอ้โห คราวนี้ การเล่นลักบามไดไซดาแม เจอแบบจัดเต็มมาก ค่อนข้างที่จะสู้ยากนะ deck เขาเป็น deck ป้องกัน
Prepared for anything.
เริ่มก่อนเลยถ้า TEEMO ไม่โดนตีตายก่อนเนี่ย ได้ TEEMO ตั้งแต่ตาแรกๆก็ ถือว่าโชคดีหน่อย
I'll scout ahead.
ตาต่อไป TEEMO ไม่น่ารอดแน่เลย มันลากเราไปได้
Can you hold this?
ก็รู้ชะตากรรม TEEMO แล้ว โอ้โห ยิงไม่ได้
To the field!
อืม
Who calls you stinky?
เอาไปเดฟก่อนแล้ว
Form up!
โอเค นึกว่าเขาจะไม่ลาก TEEMO ไปแล้ว
They're never really gone. I did my best.
<laughs> น้องหมามา ดูว่าเขาจะเล่นยังไงต่อ
Warm hearts and hot soup.
ฟื้นพลัง อื้อหือ ถ้าหมาไปก็น่าจะโดนในใบนี้ตี โอเค ดูเขาจะเสี่ยงตีไหมไม่นะ ปล่อยผ่าน เราต้องเอาคนมาเดฟให้ได้
For the honor of my house.
โห นี่แหละ
Taste steel! Against the Laurent?
โอเค คงต้องยอมเสี่ยง ก็เดี๋ยวจะส่งหมาไปโจมตีตัวเดียวแล้วก็ อาจจะลองใช้ล่อเขามา ล่อเข้ามากันนะ โอ้โห เขาไม่มากัน เขาไม่กันเลย <laughs> อืม โอ้โห ตายแบบนี้ ไม่รู้จะเอาชนะไงเลยครับ ไอ้ตัว แวนการ์ดตัวเนี้ย เห็ดนี่ไม่รู้จะพึ่งได้หรือเปล่า เพราะ TEEMO ก็ตีคูณสองไม่ได้อะ เมื่อเกิด ดูเขามีเวทอะไรบ้าง อื้อหือคงต้องรอลุ้นแฟตบอมแล้ว ให้เขาเหลือหนึ่งทุกตัว
Let's take this outside.
มากันแล้วครับเป็นชุด อื้อหือ อื้อหือ สามหกเก้า
I'm a peddler, not a meddler.
ยื้อไว้ก่อนแล้ว รอบสามสาม เห็ดมาทีละหนึ่ง ช่วยได้มากเลย
The wumps do like a yodel in uniform. Oh, if mushrooms could talk. Or wumps, am I right? Oh, that's a harvest right there.
ก็รอเดฟอย่างเดียวแล้วกันครับ รอกันพวกพลังโจมตีสูงๆไว้กัน จะรอดไหมเนี่ยตาเนี้ย มาละ ดูดิ จั่วเห็ดมาได้เลย โอ้โห สาม <laughs> ยื้อไว้ ยื้อไว้ เราโจมตี เน็กซัสตรงๆเขาไม่ได้ แต่เราก็ แต่เห็ดเราก็ทำงานไปลบสิบไปแล้วฮะ เน็กซัสเขา เอาละ มาละ
Hi, uh, would a mushroom help?
สาม หกเก้า สิบ โอ้โห เหลือหนึ่งพอดี เฮ้ย เอานี่ดีกว่า เออ
Excuse you.
ยื้อไว้อะ ถ้าเขาไม่มีอะไรยิงเน็กซัสเราตรงๆก็น่าจะ เราลุ้นเห็ดต่อ โอ้ จบกัน <laughs> ก็ไม่ได้ลุ้นเห็ดแล้ว <laughs> โห ไม่ได้อะไรเลย เอาใหม่ อีกสักรอบ อ่ะ เจอ deck แบบเดียวกันอีกแล้ว deck สไตล์การเล่นคล้ายๆกันนะ กับดัก กับดักเห็ดแล้วก็กับดักแฟตบอม มาดูกันว่า ของเขาหรือของเราใครจะอยู่ใครจะไป ตอนนี้เราได้น้องหมามาสามตัวแล้ว โอเค เราได้เริ่มก่อน นั่นไง ไม่ได้แล้ว ลาก่อน เขาต้องหาที่ได้เริ่มโจมตีเราก่อนนะ
Have a mushroom. Have three.
อ่ะ ลงเหมือนกัน อืม
Look out!
ไม่เอาดีกว่า เขาคงเก็บไว้เล่นเวทดีกว่า ไม่โจมตีมา นั่นไง อื้อหือ
Run away, bike!
เอานี่เลยแล้วกันครับ มาที่วัดใจฮะ วัดใจ กะว่าถ้าเกิดเขาลง อื้อหือ ไม่กันนะ ผมก็ไม่ได้เล่นเวทเลย <laughs>
I got ways to find me mushrooms. They grow up so fast.
โอเค TEEMO เรามาแล้วครับ
Oh, that's a harvest right there.
อื้อหือ
Tough places breed tough people.
Nothing like the great outdoors.
Hot on the trail.
Keep all flammables on the trail, but out of tent.
ไม่ได้ โอเค ถ้าตาหน้า TEEMO โดนบล็อกก็เดี๋ยวเราใช้ไพ่ตายเอา
Armed and ready. Grow free. Success is planting your mushrooms right.
สวย บล็อกมา บล็อกมา บล็อกทีไง เข้าทางเราแล้วครับ โอเค รอดครับ TEEMO แต่มันต้องโจมตี Nexus สิ เสียดาย
Now wait.
ก็ถือว่า TEEMO รอดแล้วกัน <laughs> โอเค เขาจะเอาไงต่อครับ เงียบ
All your schemes, all your lies.
อื อ
Why? The mighty are not well,
โคลีน่ามาแล้ว
but cultivated.
เลือกเอาแฟตบอมใส่ในเด็กเราห้าใบ เราโดนเฮดไปแล้ว ต่อไปตาเรา เขาจะโจมตีมาไหม ถ้าโจมตีมาเราคงต้องบล็อกโคลีน่าไว้ก่อน
Hot on the trail.
โอ้โห เคทเธอรีนมาด้วย
Vandal Scout recruit Ava, ready to learn. More for my collection.
เราเสียเปรียบมากเขามีจุดจมก่อน สองใบเลย อ๋อแต่ไม่เป็นไร ดูว่าเขาจะกล้ามาหรือเปล่า มาจริงๆครับ
I'm not afraid.
มันดีตรงที่เราสามารถเลือกเองได้ก่อนนี่แหละ
Playtime's over.
I'm a peddler, not a meddler.
อืม ตามนี้กัน เสี่ยงดวงไปเลย
My pretty.
The trap is set. Now we wait.
อืม โอ้โห โอ้โห TEEMO รอด
Tell by.
Armed and ready. Always brave.
TEEMO จะรอดไหม ขอ ไม่รอดฮะ TEEMO
Signing off. I've memorized all the Vandal Scout rules.
เขาเหลือห้าด้วย โอ้ชนะครับ เห็ดมาพอดี <laughs> โอเคฮะ เราเป็นฝ่ายที่อยู่รอด ลุ้นกัน <laughs>